สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 อย่างเช่นเคยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับมีการอัปเดต patch ใหม่ขึ้นมานะครับก็มี collab อีกแล้วนะครับก็จะมีส่วนของวันพันแมนนะครับผมก็ไซตามะนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวนะครับจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแน่นอนครับนี่มี กาชามาใหม่นะเป็นกาชาไซตามะนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับว่า มันจะมีอะไรได้บ้างนะครับโอเคแล้วก็ขอฝากช่องสำรองช่องใหม่ด้วยนะ Plern Zone Gaming กับ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ฝากไปกดติดตามให้กำลังใจกันเยอะนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมวันแรกกันดีกว่าครับมีอะไรให้ทำบ้างนะครับก็หลักๆก็จะมีประมาณ กิจกรรมอยู่ประมาณ3อันนะครับเป็น3 quest นะ เริ่มที่ quest แรกกันก่อนโอ้โหมันเยอะจังวะ ทำไม monster ออกมาเยอะจังอ่ะเรามาดูในส่วนของอันแรกก่อนครับที่ hotspot นะ ก็เป็นจิ๊กซอว์นะครับเป็น quest จิ๊กซอว์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจิ๊กซอว์นี้มีอะไรบ้างนะ เข้า hotspot เลยนะครับไปที่ Event Puzzle เนาะ ในส่วนของ Event Puzzle เนี่ยจะมีเพิ่มมาเป็น One Punch Man นะครับผมก็เป็น กิจกรรมใหม่นะครับในส่วนของ Prontera Shopping Festival เนี่ยก็ทำให้ครบกันแล้วกันนะ เรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะครับว่าได้อะไรบ้างนะ ก็เปิดจิ๊กซอว์ครบนะครับ9ชิ้นนะ เรามาเริ่มกันที่นะครับการทำ quest ปกติก่อนนะครับเมื่อเราเปิดจิ๊กซอว์นะฮะครบ3ชิ้นนะครับสังเกตทางด้านบนนะในส่วนของ feature เนี่ยมันเปลี่ยนไปด้วยนะ ในส่วนของ feature เกมมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะ กราฟิกภาพมันดูสวยขึ้นด้วยนะนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีไอคอนเนี่ยมันเปลี่ยนไปนิดนึงนะเท่าที่เห็นนะครับเนี่ย ก็มีกิจกรรมให้ทำเนาะ เรามาดูในส่วนของ3จิ๊กซอว์กันนะครับนี่จะได้เหรียญกาชานะกาชารอบนี้นะครับเป็นฮีโร่กาชาปองคอยนะครับผม ก็จะเป็นกาชา ตู้ไซตามะนะครับผม ต่อมานะครับ6จิ๊กซอว์จะเป็นทรงผมนะครับ ทัตสึมากินะครับสีเขียวนะอันนี้ได้ stat บวกหนึ่งทุกอย่างแล้วก็ตีธาตุผีแรงขึ้น 10% นะ ฝากคู่มือได้ MDF 2และ30นะ ต่อมานะครับ9จิ๊กซอว์จะได้เป็นการ์ดนะวันพันแมนนะครับอันนี้ Physical Attack Physical Damage 25 นะครับ M Attack 25 Pen 5% M Pen 5% นะโคตรดีเลยนะครับอันนี้นะฮะ สำหรับนะครับ Event Puzzle ก็มาลองทำกันดูนะโอเคมีกิจอยู่ประมาณ1เดือนนะครับผมโอเคเรามาดูนะฮะในส่วนของกิจกรรมแรกกันนะครับ กิจกรรมแรกนะครับก็มาที่พอนเทล่าเลยนะครับจะเป็นนี่ครับหัวล้านนะที่มันเขียนว่าหัวล้านนะฮะ แล้วก็เดินไปหาพีซีนะครับนี่ผมใช้กล้องมุมสูงสังเกตไหมฮะพวกปีกพวกอะไรด้านหลังดูมันจะพิ้วมากเลยเห็นปะ ภาพมันจะสวยขึ้นนิดนึงนะครับ feature นะครับไอคอนบางอย่างมันมีแบบเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะพี่คุย NPC คนนี้เลยนะฮะเกรานะ เขาจะให้เราไปที่รอยแยกนะครับ รอยแยก ไปที่เวสเกตนะครับผมเดี๋ยวเราไปที่เวสเกตกันนะครับผม มันก็จะ warp ที่คาฟ้าไปนะครับ เดี๋ยวจัดไปเลยนะครับ ก็มาโผล่ที่เวสเกตนะ โอเคพอร์ทล่าเวสเกตนะครับเรามาถึงแล้วก็ไปหา NPC นะครับตรงวงกลมได้เลยนะครับ มันก็จะเป็น quest เปิดตัวนะครับไซตามะนะ นี่ ก็ไปคุยกับคนนี้ก่อนนะครับ Other World Polling เหรอไม่คุ้นเลยนะ เสร็จจะเป็น quest ใหม่นะครับ นี่ครับก็ จะกดดูก็ได้หรือกด skip ก็ได้นะครับข้ามไปก็ได้นะ นี่ครับออกมาแล้วตัวละครเรานะฮะนี่พี่โล้นเรานะฮะ อย่างเท่เลย <laughs> อาชีพใหม่ด้วยนะ มีอาชีพใหม่ด้วยนะ patch นี้นะ มีอาชีพใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะเดี๋ยวเรามารีวิวกันที่หลังนะครับ ว่าอาชีพใหม่เนี่ยเป็นยังไงนะ กดดูไปก่อนนะครับ นี่ เนี่ยมีอาชีพใหม่2ตัวนะครับ มีโล้น1ตัวแล้วก็มีชุดเกราะตัวหนึ่ง ผมจำชื่อไม่ได้นะ นี่ตอนนี้เราคือ2ตัวใหม่นะครับ โอเคกดคุยทีนึงขึ้นไปด้านบนนะ นี่ quest เปิดตัวนะครับนี่ไซตามะกับเจนอสเจนอสใช่ โอเค ร้อยเลยนะครับกดคุยทีนึงนะครับ เขาบอกให้ทำอะไรต่อ เหมือนให้ไปหาของปะรวบรวม อะไรอะ5ชิ้นนะ กะ monster โยโย่เหรอมันต้องไปตีโยโย่ใช่ไหม โดโรมิกสตีลโอเค โอเคไปตีมอนนะไปตีโยโย่นะครับ ก็ไล่ตีไปนะครับผมจะได้ของปะ โอเคไล่ตีไปก่อนนะ ยังไม่ได้เลยนะครับ รวบรวม planky wood อ๋อ planky wood planky wood มันก็ต้อง drop จากไม้ อ๋อนี่ไงที่อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ โอเคครบ5ชิ้นนะครับแล้วก็ ครบแล้วนะครับก็กลับไปให้ NPC เหมือนเดิมนะครับ โอเคเป็น quest คุย quest หาของครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เป็น quest เปิดตัวเนาะ อันนี้เป็นกิจที่2นะเป็น quest ที่2นะกิจกรรมที่2กิจกรรมแรกจะเป็นก็จิ๊กซอว์แหละนะครับที่เราอธิบายไปเมื่อกี้ อันนี้จะเป็น quest หัวล้านนะ เดี๋ยวจะมี quest ฮีโร่อีก quest หนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะฮะ อ๋อเหมือนให้ทำอาหารป่ะ จริงด้วยครับให้เราเลือกผมก็เลือกมั่วๆไปก่อนแล้วกันนะ โอเคคิดว่าน่าจะสุดใครสุดมันหรือเปล่า ลองกดเลือกไปนะครับนี่กดไปเลย ดูซิจะออกมาเป็นอะไรนะครับ นี่ เลโอโอ้ได้แล้วนี่ไง นี่ทำอาหารจริงด้วยนะ เฮ้ยเอาเฮ้ย เอาลืมกด ว้ายลืมกดเลย <laughs> มัวแต่ดูลืมกดนะนี่ให้กดตามจังหวะด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรน่าจะผ่านเหมือนกันแหละ นี่พี่โล้นเรา ดูซิว่าทำจบ quest เราจะได้อะไรนะครับ โอ้ยบาโฟใส่ชุดเกราะนะฮะ โคตรเท่เลย อุ้ยต่อยทีเดียวตายเลย <laughs> หมัดเดียวร่วงครับ อ่ะกดคุยก่อน Earth Damage นี่ครับ เจ๋งเลย นี่ได้เหรียญกาชามา30เหรียญครับหลังจากทำ quest เสร็จนะ โอเคนะครับก็ quest นี้ได้เหรียญกาชามา30นะครับผม เรียบร้อยครับ นี่ก็เป็น quest ที่2นะเดี๋ยว quest ที่3ไปทำกันต่อเลยนะครับคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะ quest ที่3จะเป็นฮีโร่นะครับ ฮีโร่ advance 1นะไปดูกันเลย แล้วก็กลับมาที่พอนเทล่านะ ก็กดไปที่ quest ฮีโร่ advance 1นะ ก็มาคุยกับ NPC ตรงนี้นะครับ นี่สมาคมฮีโร่นะ กดคุยไปเลยนะครับเขาบอกให้ไปตะวันตกอะไรอีกแล้วนะฮะ ไปที่เวสเกตที่เดิม โอเค ดูครับรอบนี้จะได้อะไรอีกนะครับเราได้เหรียญกาชาตู้ costume นะครับไซตามะมาแล้วนะ รอบก่อนใช่ไหมรอบก่อนวัตลุนะรอบนี้ไซตามะนะ อ่ะโอเคกด คุยที่ quest ได้เลยนะ มันก็จะพาเราเดินไปแหละนะครับ NPC อยู่ไหนเนี่ย คล้ายๆจุดเดิมกับที่ทำ quest วัตลุเลยนะแต่มันแค่จะเปลี่ยน อ๋อเขาบอกให้หา Other World นะ Other World Polling นี่ไง มันจะเป็น อ๋อนี่ไงแอบอยู่ตรงนี้นี่ไง อ๋อแค่นี้เองนะครับอ่ะเสร็จแล้วนี่ไงเมื่อกี้เราตีตายแล้วตัวหนึ่งนะครับอ่ะโอเคเสร็จแล้วกลับเข้าพรเลย อ๋อแค่มาหา Other World Polling เฉยๆเนาะ quest ที่2 quest ที่3นะ quest จิ๊กซอว์ quest หัวล้านแล้วก็ quest ฮีโร่นะครับ3 quest นะ เป็น quest ของวันนี้นะ quest ใหม่3 quest วันนี้เลยนะฮะ อันนี้ไม่ได้รวมเปลี่ยนอาชีพนะครับไม่ได้รวมร้านค้า item นะอันนี้ทำแค่ quest เฉยๆนะครับเราแค่จะมาดูว่านะฮะ quest วันนี้มันให้ของอะไรบ้างเฉยๆนะ แล้วเราเอาของไปทำอะไรได้บ้างแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาส่งมอบก่อน item นะครับตรงกล่องของขวัญนี่แหละนะครับ อ๋อกดคุยไปซีคนเดิมเลยนะครับดูซิเขาใช้อะไรเรา ฮีโร่ระดับ C นะครับกดคุย โอ้นี่ไงได้โอ้โหได้กล่องมาได้คริสตัลมานะครับ เอาได้เหรียญกาชามาให้เดี๋ยวก็ได้ทรงผมนี่ไง ทรงผมฟูบุกินะฮะได้ hero gift นะครับ Other World Energy หรอ เหรียญกาชานะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า โอ้ได้ทรงผมมาหนึ่งแล้วนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราเปิดจิ๊กซอว์แล้วก็ได้ทรงผมสีเขียวอีกนะรับของก่อนนะครับ นี่ได้ Other World Energy ด้วยนะ Other World Energy คืออะไรนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ มันน่าจะเป็นไอเทมแลกของแน่ๆเลย เหมือนว่าตะลุแน่เลยที่แลกพวกของพิเศษอะนะครับ ทรงผมก็อันนี้จะเป็นตีธาตุดินนะ อ๋อ มันจะมีตีธาตุผีธาตุดินโอ้แล้วมีหลายธาตุแน่เลยทรงผมหลายๆสีนะ นี่อันนี้เป็นฟูบุกินะครับ เป็น hairstyle นะครับ นี่ตีธาตุดินแรง 10% นะ โอเค ฝากไปก่อน นี่ครับ ดูกล่องนี้กัน นี่กาชานะฮะ นะครับผม กล่องนี้ครับ เปิดมาได้เงิน 150,000นะ แล้วก็ได้ Lucky Coin 3 แล้วก็สุ่มอย่างหนึ่งครับ เป็นพวก Material Self Selection นะครับ สมูลูน Stone Oracle Dust Oracle Crystal นะ Playing Card Pack เลือกได้นะครับ Seed of Matera Matera Foot แล้วก็Skyfire Shard นะครับ จัดไป ได้ Playing Card Pack เลือกได้นะครับ ในส่วนของอีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ Other World Energy นะครับ ไว้ทำอะไรนะครับ Other World Energy น่าจะเป็นของแรกใช่ไหม กดเข้าไปเลย จริงด้วยครับ เหมือน วัตลุเมื่อเดือนก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นพวก costume นะครับ Sonic the Hedgehog นะครับผม Hairstyle Speed Sound Sonic อะไรพวกนี้นะ แมคคาเจนอสนะครับ เอ้ย เรามาดู costume กัน อันนี้ฝากคู่มือได้เลือด30 นะฮะ เป็น costume ไซตามะนะฮะ ไม่ใช่ไซตามะเดี๋ยวน่าจะเป็นเจนอสมากกว่า นี่ครับ ชุด เอ้ยโคตรเท่เลยอะนะครับ แล้วก็ได้ทรงผมเลยนะ 58 แต้มกับ 88 นะเมื่อกี้ นี่ใส่ครบเซตได้อย่างเท่เลยนะฮะ ก็สะสมแต้มตรงนี้ไม่ได้นะ Other World Energy นะครับ อันนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ โอ้โห เป็นแมคคาเจนอสนะครับ ornament นะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะครับ โปรไฟล์ เป็นไซตามะนะฮะ เป็นเจนนอส เฮลิตนะครับ ทอร์นาโด หัวฟ้านะ แล้วก็มีคิงด้วยนะ 18 แต้มนะครับ เหมือนว่าตารู้รอบที่แล้วเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ โอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ